สบายดีพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกับข้าวนะคะเนาะ ตามนี้เลยจ้า
ภาพใดมันบ่นะเราก็ตัดต่อเอา
อืม เมนูหยังเอ่ยเด้อติมื้อ
อ่อม อ่อมแก้มหมู
ว้าว
แก้มหมูใส่มะละกอ
นะ
ที่ใส่ อันนั้นเพราะว่าพริกมันยังอยู่ในโขกอยู่ไง
อย่างมันตรงนั้นแหละมันแสบ
อืม
ลวกเด็ดบ่
ไม่ก็ได้
ถ้วยได้ถ้วยได้ รอมันผดนะจ๊ะ แค่บดหัวได้ตีพักจ้ะ
เมนูอ่อม อืมทำนี้ก็ดีนะ
มีนะจ๊ะ
มันมองเห็น
มะคุงมาแต่ศรีสะเกษพี่น้องกรอบกรอบก็จะว่า หน่วยสำขาว
พอเรามาเฮ็ดงานอิหยัง
แล้วลงมาซอยอ้ายลาวอยู่อั่นบางบัวทองนะ
อืม
แต่ว่าอ้ายได้เฮ็ดงานคัดเฮ็ดตาคาโตแก๊สทุ่งคาโตแก๊สแต่ก็เฮ็ดประธานแล้วก็เอาคนลงมาจังซี้นะ
มาสอบ
แม่น มาซอยเราอยากได้คนอยู่สองคน
อืม
ผู้ชาย เพิ่นก็มาซอยเดือนสองเดือนเดี๋ยวเพิ่นก็เมื่อต่อบัตรแหละ
อืม
จังว่าสิเมื่อพร้อมกันนะ
เมื่อพร้อมกันกับมวนด้วยแล้วบัด
จังว่าจังว่าน้องก็เมื่อพอก็เมื่อเนาะพร้อมกันเฮาก็ยังว่ากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะเออเลยติ
อืม
ก็ยังได้คุยได้ปรึกษาหารือจักสิเฮ็ดหยังต่อไปก็ว่าไปนะ ว่านานๆที่สิพ้อกันเนาะปีหนึ่งสองปีมาจัก
มันต้องมีเครื่องหนึ่งไว้ไลฟ์
อืม
แล้วก็เครื่องหนึ่งเอาไว้เล่น
แม่น เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะเลยติเนาะ อ่อนไฟตุยผีงามๆเนาะ
อืม
พ่อเราบ่เป็นปูจ้ะนะ
หืม
พ่ออะไรมา
ว่าอะไรเนี่ย
เรียบร้อย แตะลงไปเลยจ้า
แต่ปลาแดกอันนี้มันบ่ค่อยเห็น บ่กินบ่แห้งเขาเจ้าอันนั้นแล้วไง
อืม
เขาเจ้าแปลงมาแล้ว
ตุ่ อ๋อ
มันเฮ็ดกับข้าวแซ่บ ขวดละสิบห้าบาท
มันก็พอเฮ็ดเนาะ
อืม อันนี้ไว้ใส่ที่หลัง เขาคิดว่าแต่ตัวลาจีน
ย่างมื้ออื่น
แล้วก็สิ
สวดอีกบทหนึ่ง
สวัสดี
<laughs> สวดไอ้สายแล้วก็มาสวดข่อยต่อ
ไอ้สายมันกระโดนบ่
โดนแล้วล่ะ โดนอยู่
โดนตอนไหนตอนที่เขาหยุดอะเหรอ
ตอนที่มันโทรไปลานะ
ลาตอนไหนลาออกหรือว่าดาลาตอนไหน
ลาเมื่อวานซื่นเด้มื้อที่ข่อยมาอยู่นำมันนะ
คือลาออกกันบ่
อ่าฮะ เราก็สวดเทิงเติบเดี๋ยวเราก็สิเข้ามาสวดข่อยอีกวันจันทร์เพิ่นว่า เออให้เราสวดแน่เดี๋ยวก็สิพาลาแล้ว มามามาคุ้งเอ้ยแล้วตีเอ้ยเบลนะบ่
บ่ห้องอิหยังก็ ห้อง เอเปก
อ่าเบิ่งเป็นตะกรอบดีเนาะเอาติ
อืม ไม่ต้องใส่เยอะ
อืม
ไม่ต้องซดน้ำเยอะซดแต่ตอน
สวดอยู่โกนนี่ก็ดิ แล้วก็ปิดฝาไว้มันฟด
อืม ใส่รสดีกับ ใส่เอ้าปลาแดกตัวนี้ ขาดอันนี้ไม่ได้ถ้าไม่ใส่นี่ไม่อร่อยเลยนะ
ได้พระเอก
นี่แหละความอร่อยของเขาก็อยู่ตรงนี้แหละ
ต้องซื้อไว้เพิ่นกระปุกไงเลยเนาะเดี๋ยวตีมันต้องใส่ตลอดเนาะ
ใช่ แล้วก็ก่อนสิปรุงก็ใส่ข้าวคั่ว
อืม
ก็เหมือนเราอ่อมแหมบ่ต้องใส่หลายนะถ้าใส่หลายมันก็สิเป็นแบบแคน
ออมปกติเนาะ อ่าฮะ ใส่เพราะมันหอมเนาะ
อืม ปิดฝาไว้
ปิดฝาเลยรอสุกเนาะพี่เนาะ กรึบ
เราก็กิน
โอ้ยน่ากินแห้งพี่น้อง แม่สีสัน เมนู อ่อมแกะหมูบ่เลยติใส่หมกฮุงเนาะ
อืม หอมมาก
นะ สุดยอดสุดยอด
ใส่ผงนัวก่อนนะคะ
ใส่ผงนัวลงไปผงวิเศษ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะพี่น้องคุณนะใส่ลงไปเลย อำลำ
ได้กับคนโลน
<laughs> คนละบากหมดแล้ว
ใส่ผักอีตู่
เออใส่ลงไป
ใส่ได้หลายคน
โอ้ยน่ากินแห้ง
ต้องว่าเอาน้ำใส่อีกบ่
นิดนึงเออเด้อติ ถ้าบ่มักซดน้ำก็ส่ำนี้พอดีเพราะว่า ข้าวคั่ว
อันนี้ข้าวคั่วด้วยค่ะ
ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝีมือเชฟราตรีเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกับข้าวน่ากินแรงมื้อใดเพิ่นเฮ็ดแกงไตปลาสิมารีวิวให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะเฮ็ดกับกับข้าวแกงไตปลาเลิศซะแม่นแตนความแซ่บโอ้ยให้อันดับสิบเลยพี่น้อง เติมน้ำลงไปหอมแรงโอ้ยหอมพู้นเดะ
หอมเนาะ
นั่งดมนี่ก็อิ่มแล้วเดะพี่น้อง
ใส่พอดีเฮาว่ะน้ำ
พอดีพอดี บ่ตวดสำหรับคนบ่มักซดน้ำได้เลยติ
อืม บ่ฮู้เกือบเปื่อยโพดละ
เออ
ซิมเบิ่งก่อนบัดนี้
โปะๆๆๆๆ เผื่อมันเอาะในในหม้ออีกเนาะ
อืม
พู้นช้อนทอง เชฟเพิ่นใช้ตัวนี้
อืมเกือบจางอยู่
จางใส่ปลาแดกลงไปอีก
ใส่ปลาแดกคือใส่น้ำปลาดิ
ปาบ
ที่ได้ข่อย
รีวิวรีวิว
ที่นี่เมีย
รีวิวอ่อมแก้มหมูใส่มะละกอ
โอ้ก็ยังว่าไปนั่งอิหยังก็บ่ตอบหา
เชฟราตรี ว้าย ใส่แม่ใหญ่อันนี้ลงไปนี่แซ่บเลยเนาะ
เราเฮ็ดคลิป
โอ้แถมแม่ใหญ่อันทิป
ที่บลก
<laughs> แถมทิปพะรสลงไปเนาะ
ดีแล้ว
โอ้ my god พี่น้อง เฮ็ดเป็นแซ่บแท้นะ
แซ่บ กินได้มันกินข้าวได้มีได้หลาย
แม่นๆเนาะแซ่บ
พอแล้วบัดนี้
มัน มันมันจางตัวแรกเพราะมันเป็นมันเป็นบักหุ่งเนาะเลยติเนาะน้ำมันออก
โย
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยพี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะจ้ะเนาะมาเด้อกินข้าวนำกันจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสำบายดีบ๊ายบาย